ข้อ ยี่สิบสาม ข้าแต่พระราชาก็คนคบคนชนิดใดๆ เป็นคนสงบหรือไม่สงบ มีศีลหรือไร้ศีลก็ตาม เขาย่อมวงเล็บตกไปสู่อำนาจของคนชนิดนั้นแล บุคคลทำคนเช่นใดให้เป็นมิตร และเสพสนิทกับคนเช่นใด เขาก็เป็นคนเช่นนั้นแล เพราะการอยู่ร่วมกันย่อมเป็นเช่นนั้น คนชั่วใครคบเข้าก็เปื้อนคนคบ ใครแตะต้องเข้าก็เปื้อนผู้อื่น ซึ่งเป็นผู้แตะต้องซึ่งมิได้เปื้อน วงเล็บมาแต่เดิม ดุจลูกศรอันร้ายวงเล็บ ซึ่งกำซาบด้วยยาพิษ ก็พลอยติดแล่งไปด้วย เพราะกลัวจะพลอยเปื้อน ธีรชนจึงไม่ควรมีคนชั่วเป็นสหายเสียเลย คนห่อปลาเน่าด้วยใบหญ้าคา แม้ใบหญ้าคา ก็วงเล็บพลอยเหม็นฟุ้งไปด้วยฉันใด การคบกับคนพาลก็ฉันนั้น ส่วนคนเอาใบไม้ห่อกฤษณา แม้ใบก็วงเล็บพลอยหอมฟุ้งไปด้วยฉันใด การคบนักปราชญ์ก็ฉันนั้น เหตุนั้นบัณฑิตรู้ความอบรมของตน วงเล็บว่าเหมือนใบไม้สำหรับห่อแล้ว ไม่พึงคบอสัตบุรุษ พึงคบแต่สัตบุรุษ วงเล็บเพราะพวกอสัตบุรุษย่อมนำไปสู่นรก พวกสัตบุรุษย่อมให้ถึงสุคติ